สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้สาวมีไข่ปลานะคะ ไข่ปลาที่นึ่งมาจากเมืองไทยค่ะ สาวก็จะมาทำแกงส้มไข่ปลาทานนะคะ ก็ได้เตรียมผักแล้วก็ส่วนที่จะทำพริกแกงไว้แล้วนะคะ ผักก็จะมีวันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็แครอทนะคะ เพิ่มสีสันเนาะ แล้วก็ดอกกะหล่ำค่ะ บรอกโคลี่ มีอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ ก็ใส่อย่างละหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแช่น้ำไว้นะคะ ทั้งพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกใหญ่ค่ะ กระเทียมสับค่ะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะ ในพริกแกงแล้วแต่ตามสะดวกนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ กระชายค่ะ ข่านิดหน่อยค่ะ ก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ ที่แช่น้ำไว้แล้วเนาะ ใส่กะปิไปด้วยหน่อยนึงนะคะ ในพริกแกง แล้วก็มีปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ไว้มาโขลกใส่กับพริกแกงอีกทีค่ะ วันนี้สาวจะทำพริกแกงส้มด้วยวิธีการปั่นนะคะ ก็ใส่เครื่องทั้งหมดลงไปค่ะ ก็จะมีพริก มีหอมแดงข่าตะไคร้ กระชาย กะปิ เกลือ แล้วก็ใส่น้ำที่แช่พริกไว้นะคะ ลงไปด้วยนะคะ จะได้ปั่นง่ายค่ะ ก็ปั่นให้ละเอียดตามที่ชอบนะคะ สาวชอบประมาณนี้เนาะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมพริกแกง หอมกระชาย หอมเครื่องต่างๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบโขลกก็โขลกก็หอมดีนะคะ แต่ว่าวันนี้สาวจะปั่นเอาเนาะ ก็สะดวกไปอีกแบบค่ะ ก็จะได้พริกแกงส้มที่เนื้อละเอียดเนียนสวยนะคะ ทีนี้ก็จะมาโขลกปลาทูน่านะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ปลาทูน่าสาวชอบแบบโขลกนะคะ ไม่ปั่น เพราะว่าถ้าปั่นเขาจะละเอียดไปค่ะ ก็ใส่ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปก็โขลกให้ละเอียดตามที่เราชอบค่ะ สาวก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็มาเตรียมกระทะสำหรับผัดเนื้อปลานะคะ แล้วก็พริกแกงเนาะ ให้เข้ากันให้หอมนะคะ สาวจะเติมน้ำล้างครกลงไปด้วยค่ะ ก็จะคั่วจะเคี่ยวค่ะ ไม่ใช่คั่ว ก็จะเคี่ยวผัดไปสักพักนะคะ ให้เขาเดือดหอมดีค่ะ สาวรู้สึกว่ายังอ่อนอยู่นะคะ รสชาติก็เลยจะเติมพริกแกงส้มลงไปอีกค่ะ ให้สีสันสวยแล้วก็รสจัดจ้านมากขึ้นค่ะ ก็ผัดเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พอได้สักพักก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็ตามสะดวกนะคะ วันนี้สาวจะแกงแบบข้นๆหน่อยนะคะ เพิ่มความหวานของแกงส้มนะคะ ด้วยน้ำตาลค่ะ ก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ก็ต้มน้ำแกงส้มต่อนะคะ ก็จะปิดฝาไว้ให้น้ำแกงเดือดสักพักนะคะ ให้พริกแกงเครื่องแกงผสมเข้ากันดีแล้วก็มีรสชาติหอมแล้วก็กลมกล่อมค่ะ ก็มาชิมรสดูนะคะว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มบ้างค่ะ ต่อมาสาวก็จะมาปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามนั้นนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวอีกค่ะ น้ำมะขามเขาก็ จะออกเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คนผสมรวมกันและชิมดูค่ะว่าได้ตามที่ชอบแล้วหรือยังเนาะ ยังอ่อนเค็มนะคะ ก็จะใส่เกลือเข้าไปค่ะ ต่อมาสาวก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ จะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกช้าหน่อยค่ะ พอ ถั่วฝักยาวและแครอทเริ่มสุกแล้วก็มาใส่ผักอย่างอื่นลงไปค่ะ วันนี้ก็จะมีผักก็คือดอกกระหล่ำนะคะ ใส่ดอกกระหล่ำลงไปเลยค่ะ มีอย่างละหน่อยนะคะ แล้วก็บรอกโคลี่ค่ะ แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ ใครมีผักกาดขาวกวางตุ้ง หรือ คะน้าก็ใส่ลงไปได้นะคะ ใส่ผักลงไปตามชอบเลยค่ะ ส่วนตัวสาวเองสาวชอบกินต้มยำไข่ปลากับผักกระเฉดนะคะ แต่ว่าสาวหาผักกระเฉดไม่ได้เนาะ ก็จะใส่ผักเท่าที่มีนะคะ และนี่ก็คือนางเอกของเรานะคะ ก็คือไข่ปลาค่ะ ไข่ปลาอันนี้ก็สาวหอบหิ้วมาจากเมืองไทยเลยนะคะ สาวใส่ไข่ปลาลงไปแล้วนะคะ ในกระทะเนาะ แต่ว่าไม่ได้กดถ่ายคลิปค่ะ กดแล้วแต่กดไม่โดนปุ่ม หรือไม่โดนปุ่มถ่าย ปุ่มถ่ายไม่ทำงานนะคะ ก็เลยไม่มีคลิปตอนที่ใส่ไข่ปลาลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มเนาะ ก็จะมีทั้งผักรวมมิตรเลยนะคะ ทั้งแครอทเพิ่มสีสัน กะหล่ำปลี ถั่วฝักยาว แล้วก็บรอกโคลี ดอกกะหล่ำค่ะ ก็ใส่ลงไป รวมมิตรตามที่ชอบเลยนะคะ ไข่ปลาแล้วก็สีสันของน้ำแกงน่าทานมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เป็นแกงส้มแบบสูตรของเมืองไทยเลยนะคะ ก็คือใส่กระชายเนาะ ก็จะมีกลิ่นกระชายกลิ่นของเครื่องแกงนะคะ ใส่ไข่ปลาลงไปด้วย ของชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบ เนื้อปลาเป็นชิ้นๆ ก็ทำเป็นแป๊ะซะ แล้วก็เอาแกงส้มไปราดได้นะคะ นี่ไข่ปลาสาวชอบเนาะ ไม่มีผักกระเฉดก็ใส่ผักอย่างอื่นไปอร่อยเหมือนกันค่ะ มาตักใส่ชามเตรียมไปทานนะคะ แล้วก็ มาถ่ายรูปทำปกค่ะ อันที่จริงน้ำแกงจะข้นนะคะ แต่ว่าสาวตักใส่ชามสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อที่จะทำหน้าปกนะคะ ถ่ายไปถ่ายมาก็แกงก็เลยน้ำแกงก็เลย เขาเรียกอะไรอะนอนก้นนะคะ <laughs> น้ำก็เลยจะเห็นใสๆค่ะ ก็สีสันหน้าตาน่าทานนะคะ รสชาติถูกใจแล้วค่ะ ปกติเวลาสาวทำแกงส้มนะคะ สาวจะทิ้งค้างคืนไว้1คืน แล้วค่อยมาทานนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากขึ้นค่ะ วันนี้สาวก็จะตักมาทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก่อนถ้วยนึงค่ะ ที่เหลือก็ค้างคืนไว้คืนนึงค่ะ เขาก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ